ทุกคนคะวันนี้โบจะพาทุกคนมาบุกคลังกระบะแคปออโต้ที่มีให้เลือกมากกว่า สิบ คันค่ะ ย้ำนะคะว่ากระบะแคปออโต้หากวันนี้คุณกำลังมองหากระบะแคปออโต้ปีใหม่ไมล์น้อยและที่สำคัญนะคะ ใครที่มาจากคลิปวิดีโอนี้นะทุกคนจอง แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นค่ะ รับส่วนลดไปเลยสูงสุดกว่า แปดหมื่น บาท ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับโบอีกแล้วค่ะ วันนี้โบจะพาทุกคนมาเปิดคลังกันนะคะ มาดูกันดีกว่าว่ารถกระบะแคปออโต้ที่ทุกคนตามหาที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเราเนี่ยวันนี้โบมัดรวมมาให้เลยมากกว่า สิบ คัน และเดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละคันเนี่ยจะใหม่ขนาดไหนค่ะ มากันที่ สอง คันซ้ายขวาที่อยู่บริเวณด้านข้างโบก่อนเลยค่ะ หนุ่มหล่อสุดฮิตตลอดกาลอย่างเจ้าตัว Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ค่ะ มากันที่คันนี้ก่อนเลย คันนี้เนี่ยเป็นตัวที่ฮอตฮิตตลอดกาลนะคะทุกคนค่ะ คันนี้เนี่ยจริงๆแล้วนะคะ เป็นตัว Z Passive นะ เป็นแคปออโต้ Z Passive เป็นตัวท็อปเลยนะคะทุกคนค่ะ ท็อปแบบ push start จากโรงงานแท้เลย แต่ว่าคันนี้นะคะเขามีการจัดแต่งนะคะ จัดทรงมาให้เป็นตัวเตี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้คันนี้ทุกคนไมล์สามหมื่นเท่านั้น ย้ำนะว่าไมล์สามหมื่นเท่านั้นนะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ไมล์สามหมื่นแล้วใครที่อยากได้กลับไปเป็นตัว Highlander ก็สามารถที่จะแจ้งกันได้บอกกันได้ค่ะทุกคนค่ะ คันนี้โคตรคุ้มเลย คันนี้นะ เดี๋ยวเอาไปเลยใครที่จองรับรถภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ ปกตินะคะผ่อน หมื่นสอง หมื่นสาม ไม่ต้องผ่อนผ่อนเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็พอนะสำหรับคันนี้นะคะ ไมล์สามหมื่นนะไมล์สามหมื่นอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันนิดนึงแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ไมล์สามหมื่นแท้ตัว Z Passive ค่ะนะทุกคนนี่เลย เห็นไหมคะตัว Z Passive เนี่ยเขาก็จะมีหน้าจอให้พวงมาลัยก็เป็น multifunction ให้เรียบร้อยแล้วนะคะเบาะหนังก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ อันนี้คือเดิมๆด้านในคือเดิมโรงงานนะอีซูซุมอเตอร์ประเทศไทยเลยนะคะ ปุ่มก็เป็นปุ่ม push start เดิมโรงงานแล้วค่ะอ่ะพามาสังเกตกันดีกว่าว่าสัญลักษณ์ Z Passive อยู่ตรงไหนคะทุกคนค่ะ ก็คือบริเวณด้านหลังตรงนี้เองนะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power เนี่ยนะคะ ถ้าเป็นตัวพวกยกสูงที่เป็น Highlander นะทุกคน ถ้าเป็นตัว Z ธรรมดาเนี่ยจะไม่มีคำว่า Passive เนาะ ก็จะเป็นเขาเรียกตรงท็อป แต่อันนี้เป็น Z Passive นะคะ อันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ อันนี้เป็นตัวปีรู้สึกจะปี สองพันยี่สิบ นะ ถ้าโฉม ยี่สิบ เนี่ยจะเป็นประมาณนี้เลย คราวนี้มาดูที่น้องคันนี้กันดีกว่า คันนี้ก็สวยค่ะทุกคนค่ะ คันนี้ก็เป็นแคปออโต้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นตัว Space Cab ค่ะทุกคน คันนี้นะ ไมล์นะทุกคน ไมล์สามหมื่น เออ ไมล์สามหมื่นแท้ แบบนี้เลยทุกคนดูด้านใน อันนี้มีจอ Android และกล้องหลังแถมให้ฟรีแล้วเหมือนกันค่ะ ใครอยากเป็นเจ้าของคันนี้จองและรถภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จอง แปดร้อยแปดสิบแปด บาท เอาไปเลยผ่อนเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกคน ผ่อนหมื่นกว่าไม่ต้องผ่อนผ่อนทำไมผ่อนแค่นี้ก็พอ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทกับ Space Cab นะคะ เทพๆ และสีขาวแท้ด้วย แล้วก็คันนี้ก็แต่งหล่อมาให้เรียบร้อยแล้วที่ อี สามสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ด้านหลังไม่มีแม็กไลเนอร์ อันนี้คือเอาใจสายวัยรุ่นเลยนะคะ คันนี้ไม่ต้องพูดถึงคันนี้เกียร์ manual ไม่ดู เดี๋ยวพาไปดูเกียร์ธรรมดา มาต่อกันเลยค่ะทุกคนค่ะ อ่ะ เกียร์ manual เดี๋ยวพาไปดูเกียร์ออโต้พูดผิดนะคะทุกคน อ่ะ ถัดมาดูคันนี้นะกระบะแคปออโต้นะคะ เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเจ้าคันนี้เนี่ยเขาก็จะมี คอกเตี้ยมาให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ใครที่หารถใช้งานค่อนข้างที่จะเหมาะคันนี้คือ Toyota r e v o นะคะ สองจุดสี่ Z Edition ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ดูด้านในได้เลยเนาะ คันนี้เนี่ยมีคอกเตี้ยมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ใครที่ ไปประกอบไปประกอบอาชีพ หารถไปประกอบอาชีพคันนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน เท่านั้น นะคะ แคปออโต้ หนึ่งหมื่นหกพัน พร้อมกับคอกเตี้ยปี ยี่สิบเอ็ด แท้ค่ะทุกคน ปี ยี่สิบเอ็ด แท้ย้ำนะ ไมล์ หมื่นหกพัน เท่านั้นค่ะทุกคน อ่า นี่นะคะ ก็มีคอกให้แบบนี้นะคะ เหมือนกัน คันนี้ใครอยากอัพว่าใครที่ดูจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าคุณอยากได้คันไหนสนใจคันไหนทักทักมาหาโบเลย เดี๋ยวโบให้โปรเหมือนเดิม จอง แปดร้อยแปดสิบแปด บาท ผ่อนแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น อ่ะ ถัดมา นี่ก็เหมือนกันค่ะ คันนี้เป็นอ่ามิตซูบิชินะคะไททันนะ เป็นตัว จี ที Plus ปี สิบแปด ค่ะทุกคน แคปออโต้เช่นเดียวกัน อันนี้เป็น Highlander ด้วยนะ ใครที่แบบอยากได้แบบรถกระบะที่แคปออโต้ที่เป็น Highlander อะและออปชั่นครบๆอันนี้แนะนำแล้วเป็นสีส้มเป็นสีพิเศษด้วยนะคะ จี ที Plus เนี่ยก็จะเป็น Push Start นะคะ คันนี้เราขายอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน หน่อยๆ ประมาณนั้นนะคะทุกคน เลขไมล์รู้สึกจะประมาณ หกหมื่น เนาะ ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแคปออโต้ยกสูง คันนี้แนะนำเลยมีอยู่คันเดียวด้วยนะคะในร้านเหลืออยู่คันเดียวแล้วนะ เข้ามา สองสามคันไปหมดแล้วทุกคนตอนนี้เหลืออยู่คันเดียวค่ะ อ่ะถัดไปคันต่อไปกันเลยนะคะสำหรับแคปออโต้อย่าลืมนะคะ ใครมาจากคลิปวิดีโอนี้แคปมานะ เดี๋ยวให้โปรนะคะ จอง แปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะทุกคน ผ่อนไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทเลย ถัดมาคันนี้ค่ะ คันนี้เหมือนกันค่ะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Space Cab นะคะทุกคนปี ยี่สิบเอ็ด เนาะแต่อันนี้เขาติดสัญลักษณ์ Highlander มาแล้ว อ่ะ ด้านในเหมือนเดิมทุกคนนะคะแคปออโต้ก็จะดีไซน์ลักษณะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ มีจอ Android ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สภาพคือใหม่มาก คันนี้รู้สึกจะมาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ สองหมื่นไหมประมาณนั้นแหละนะคะ แต่ละคันเนี่ยไม่เคยมีคันไหนไม่เกิน สี่หมื่น เลยนะสำหรับแคปออโต้ถ้าเป็น D-Max ถ้าเป็น Revo นะ ใช่ คือใหม่มากทุกคนนะคะ ใครอยากได้คันนี้ทักมาเลยนะคะ ก็มีตกแต่ง Kevlar มาให้ด้วยตรงนี้เนาะ ก็ดูสวยงามแม็กเปลี่ยนมาให้แล้ว ถัดมาอีกหนึ่งคัน คันนี้สวย คันนี้เหมือนกันเลยค่ะ Space Cab หนึ่งจุดเก้า มีเยอะปะเยอะมาก บอกแล้วว่าเยอะมากปี ยี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะคะ ปีใหม่ไม่น้อยไปป้ายแดงรอรถนานใช่ปะอันนี้ไม่ต้องรอรถไปป้ายแดงถ้าเกิดสมมุติว่าอยากดาวน้อยซับดาวเยอะนี่ดอกเบี้ยแพงใช่ปะอันนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษอ่าออกรถศูนย์บาทก็ดอกเบี้ยพิเศษนี่นะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ก็ประมาณสักหมื่นกว่าๆเหมือนกัน นะคะ ใครชอบคันไหนเอาคันนั้นไป คันนี้เนี่ยก็จะมีแม็กให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ด้านหลังเนี่ยจะมีเป็นแม็ก liner ให้เนาะ อย่างถ้าเกิดสมมติเจ้าคันแรกๆอ่ะที่เป็นสีขาวอันนี้จะไม่ไม่มีแม็ก liner เนาะ อันนี้มีให้นะคะทุกคน อ่าปี ยี่สิบเอ็ด แท้เหมือนกัน เหมือนเดิมจอง แปดแปดแปด เท่านั้นค่ะทุกคนค่ะ จอง แปดแปดแปด ผ่อนไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทโคตรคุ้มอ่ะถัดมาที่บริเวณนี้กันต่อ ใครเป็นสายเลโวใครอยากได้ความถึกความทนไม่เน้นความสวยไม่เน้นเขาเรียกว่า ไม่เน้นสไตล์แล้วกันมาคันนี้เลยอ่า Toyota Revo สองจุดสี่ Entry Z Edition เลขไมล์ สามหมื่นหนึ่งร้อยสิบเก้า กิโลเมตรค่ะทุกคนค่ะแคปออโต้ สภาพใหม่กริบกริบแบบนี้เลยค่ะ สองจุดสี่ นะคะ คันนี้ไมล์ สามหมื่น ทุกคนปี ยี่สิบเอ็ด แท้เหมือนกันนะคะ เหมือนเดิมเลย ใครอยากได้คันนี้จอง แปดร้อยแปดสิบแปด บาท ผ่อน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ผ่อนไม่ต้องถึงหมื่นทุกคน แพงไปนะคะ ผ่อนหมื่นเดียวแพงไปนะคะ อ่ะ ถัดมาอีกหนึ่งคัน คันนี้เนี่ยก็จะมีชุดแต่งมาให้นะคะ แล้วก็เป็นตัว Z Edition เหมือนกันเนาะเผื่อใครอยากได้สไตล์แบบกระบะใส่สเกิร์ตก็หายากเหมือนกันเนาะ ก็เอาคันนี้ไปนะคะทุกคน อ่ะ ดูเลยดูเลย คือใหม่มากค่ะทุกคนค่ะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ค่ะ แต่เลขไมล์แค่ หมื่นสามพัน เท่านั้นนะทุกคน เลขไมล์น้อยมากนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตร ปี สิบเก้า ค่ะ นะคันนี้ผ่อน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไม่ต้องผ่อน คันนี้ผ่อนแค่ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทก็พอ อ่า ใครอยากได้คันไหนอย่าลืมนะคะ แคปวิดีโอมาเลยนะคะ แล้วก็มาบอกหมดเลยว่ามาจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ รับรองเลยว่าได้ราคาดีอย่างแน่นอนอ่ะเดี๋ยวไปดูทางนู้นกันเห็นมีอีกคันหนึ่งนะคะ เป็นกระบะแคปออโต้นะกับเจ้าตัวเลโวเหมือนกัน คันนี้รู้สึกจะไมล์หมื่นกว่าๆเองมั้งเนี่ย ใช่ไหมใช่ นี่ใช่จริงๆด้วยนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์ประมาณ หมื่น กว่าๆคันนี้เหมือนกันเลโว สองจุดสี่ Z Edition ปี ยี่สิบเอ็ด แท้สีขาว สีขาวเยอะมากเลยอะ สวยนะกระบะสีขาวอ่ะมาดูด้านในกันทุกคน เลขไมล์ประมาณ อุ้ยขอโทษ ไม่ถึงหมื่นว่ะ เลขไมล์ สี่พันห้าร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรทุกคน อ๋อเพราะฉะนั้นคันนี้นะ warranty ศูนย์ไม่หมดแน่นอนนะคะ เพราะยังไม่เคยถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะ ไมล์ สี่พัน โลเท่านั้นทุกคน สี่พัน โลเท่านั้นโคตรคุ้มเลยค่ะ คุ้มมากๆ อ่ะ คราวนี้นะคะก็ใครที่อยากได้กระบะแคปออโต้นะบอกเลยว่ามาที่นี่คือครบจบ ไม่ว่าคุณจะอยากได้แบรนด์ไหนแบรนด์ยอดนิยม แบบมีเยอะมากแล้วทุกคนหันไปดูด้านหลัง ซูมไปดูด้านหลังเลย กระบะเข้าใหม่เยอะมากแคปออโต้นั้นมีอีกอันนู้นก็มีอีกเพียบเลยมีทั้งอีซูซุมีทั้งเลโวนะคะ มีเยอะมาก แต่เพิ่งมารถเพิ่งเข้านะคะ ทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนค่ะกระบะแคปออโต้ที่มัดรวมมาแต่ละคันคือแบบปีใหม่ไมล์น้อยมากไมล์เริ่มต้นแค่ สี่พัน เท่านั้น และเป็นแบรนด์ชั้นนำในบ้านเราทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Revo สองจุดสี่ Z Edition หรือจะเป็น Isuzu D-Max นะคะ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะ มีทั้งตัว Space Cab นะคะตัว S นะคะทุกคน แล้วก็มีตัว Z Active ที่เป็น Highlander ตัวท็อปด้วย บอกเลยว่าโคตรคุ้มมาที่นี่คุณจบแน่นอน วันนี้ค่ะหากป้ายแดงรอนานนะคะมาหาโบได้เลยค่ะ หากป้ายแดงจะทำให้คุณต้องใช้เงินออกรถไม่ว่าจะเป็นค่าประกงค่าประกัน หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น และที่เหลือไปซับดาวซับดาวเสร็จแล้วยังไงต่อดอกเบี้ยแพงขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ บวกเข้าไป แต่ต้องบอกว่าถ้าเป็นมือสองไม่ต้องเลยค่ะ วันนี้ถึงคุณจะออกรถศูนย์บาทนะถึงคุณจะออกรถศูนย์บาทก็ตามคุณก็จะได้ดอกเบี้ยที่สุดพิเศษเช่นเดียวกันค่ะ และอย่าลืมนะใครที่มาจากคลิปวิดีโอนี้ค่ะผ่อนหมื่นกว่าบาทไม่ต้องผ่อนทุกคนค่ะวันนี้ผ่อนเป็นแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือแอบเห็นบางคันผ่อนแค่ แปดพัน แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะแคปคลิปวิดีโอนี้นะคะ ติดต่อช่องทางนะคะ ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้วรอบหน้าใครอยากให้โบพาไปรีวิวพาไป on tour รถในเต็นท์ของเราเนี่ยที่มีอยู่ สองร้อย สามร้อย คันเนี่ยอยากจะดูคันไหนบอกโบได้เลย หรือใครที่บอกว่าวันนี้อยากได้กระบะไปทำมาหากินแต่ไม่มั่นใจในอาชีพตัวเองพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดมันออกได้หรอ บัญชีไม่เดินมันจะออกได้หรอ ใครที่วิ่งชนโกดังอยู่รับงานเป็นรอบออกได้หรอ ใครที่แบบวิ่งชนตู้นู่นนั่นนี่อยู่นะคะ มีแต่ใบทวีห้าสิบมันจะออกได้จริงๆหรือเปล่า หรือใครที่บอกว่าภาระแน่นเอียดเลยจะออกได้ไหมอายุงาน สาม เดือนออกได้หรือเปล่า ต้องบอกว่าทุกปัญหาของไฟแนนซ์มีทางออกแน่นอนค่ะ เพียงแค่ทักเข้ามาสอบถามพูดคุยนะคะ แล้วก็บอกว่ามาจากโบนะคะ ก็จะได้สิทธิพิเศษมากมายเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะโบและเจ้ากระบะแคปออโต้นะคะที่มีกว่า สิบ คันนะคะ ของเราต้องขอตัวลาไปก่อน กลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ